สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับคุณครูก้อยอีกแล้วนะคะครูชุติมาพรหมรีแสงนะคะในวิชาคณิตศาสตร์นะคะวันนี้นะคะครูก้อยก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับความยาวนะคะมาสอนนักเรียนนะคะความยาวนักเรียนเคยเรียนแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะมีเครื่องมือที่ใช้วัดความยาวอยู่นะคะเราจะเลือกเครื่องมือที่ใช้วัดความยาวให้เหมาะสมยังไงนะคะวันนี้นะคะครูก้อยนะคะก็จะมีคลิปวิดีโอนะคะเพื่อที่จะให้นักเรียนได้ดูนะคะเกี่ยวกับเครื่องมือที่ใช้วัดความยาวแต่วันนี้ครูก้อยก็จะมีเครื่องมือที่ใช้วัดความยาวง่ายๆนะคะก็คือไม้บรรทัดซึ่งนักเรียนนะคะใช้วัดใช้ในชีวิตประจำวันทุกวันนะคะอีกหนึ่งอันก็คือสายวัดค่ะ สายวัดนะคะเป็นเครื่องมือวัดความยาวชนิดชนิดหนึ่งนะคะที่เราเห็นในการที่วัดเสื้อวัดผ้าหรือวัดความยาวของรอบต้นไม้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะมีคลิปวิดีโอนะคะให้นักเรียนได้ดูนะคะเกี่ยวกับการเลือกเครื่องมือในการวัดความยาวค่ะ
การวัดความยาวและหน่วยวัดความยาว
ดูสิ สูงเท่าไหร่แล้วพลอย
โอ้โห พลอยสูงขึ้นมากเลยนะเนี่ย เพิ่มขึ้นมาตั้งสี่เซนติเมตรเลยนะ
ไหนไหน จริงด้วยสิ เพลินขอวัดส่วนสูงบ้างนะคะคุณครู
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เป็นวันวัดส่วนสูงของพวกเรานักเรียนชั้นป .สาม ค่ะ ยังจำวิธีการวัดความยาว ความสูง หน่วยวัดความยาว และเครื่องมือในการวัดความยาวกันได้อยู่หรือเปล่าคะ เรามาทบทวนกันดีกว่านะคะว่า เครื่องมือในการวัดความยาวและความสูงมีอะไรกันบ้าง
ความยาวของดินสอเป็นความยาวที่ไม่มากนัก ดังนั้นเครื่องมือที่เหมาะสำหรับการวัดคือไม้บรรทัดค่ะ
เวลาพ่อจะซ่อมแซมหรือสร้างสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ พ่อมักจะใช้สายวัดชนิดตลับเป็นตัวช่วยเสมอจ้า อย่างเช่น ความสูงของประตูนี่ก็เหมือนกัน สายวัดแบบตลับเนี่ยเหมาะที่สุดแล้ว
สายวัดตัวเหมาะกับการวัดความยาวของสิ่งของที่มีลักษณะโค้ง หรือสิ่งของที่ต้องวัดความยาวโดยรอบ เช่น ความยาวรอบเอว แม่จะใช้สายวัดตัวในการวัดจ้ะ พอแม่จะตัดผ้ามาทำเสื้อของคุณพ่อ แม่จะใช้ไม้เมตรวัดผ้าก่อน ก่อนที่จะตัดออกมาเป็นชิ้นๆจ้ะ
เด็กๆเห็นหรือยังคะว่าเรามีเครื่องมือในการวัดความยาวและความสูงหลายประเภทเลยนะคะ เครื่องมือวัดความยาวแต่ละชนิด จะเหมาะกับการวัดความยาวหรือความสูงที่แตกต่างกันนะคะ ใครรู้บ้างเอ่ยว่าเป็นเพราะอะไร
เป็นเพราะว่าเครื่องมือแต่ละประเภทมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกันค่ะ ไม้บรรทัดใช้วัดสิ่งของที่มีความยาวน้อย สายวัดชนิดตลับ วัดความกว้าง ความสูงของประตูหน้าต่าง สายวัดตัว วัดรอบเอว ไม้เมตร วัดสิ่งของที่มีความยาวมากขึ้น เช่นผ้าหรือเชือกค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เด็กๆยังจำหน่วยการวัดความยาว เมตร และเซนติเมตรกันได้อยู่หรือเปล่าคะ
จำได้ค่ะ เซนติเมตร ใช้ตัวย่อเป็นซอโซ่มอม้าจุด เมตร ใช้ตัวย่อเป็นมอม้าจุด โดยความยาว หนึ่งร้อย เซนติเมตร เท่ากับความยาว หนึ่ง เมตร ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะ และนอกจากนี้ยังมีหน่วยการวัดความยาวที่เล็กไปกว่านั้นอีกนะจ๊ะ นั่นคือหน่วยมิลลิเมตรจ้ะ หนูหนูลองดูความยาวของดินสอสีด้ามนี้นะจ๊ะ ดินสอสียาว สี่เซนติเมตร พอดีหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ค่ะ
ดินสอสียาว ห้าเซนติเมตร พอดีหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ค่ะ
ดินสอสีมีความยาวอยู่ระหว่างกี่เซนติเมตรถึงกี่เซนติเมตรจ๊ะ
สี่เซนติเมตร และห้าเซนติเมตรครับคุณครู
เอ แล้วดินสอสียาวเกินสี่เซนติเมตรไปกี่ช่องจ๊ะ
เจ็ดช่องค่ะ
ถูกต้องจ้ะพลอย ดังนั้นดินสอสีด้ามนี้จึงมีความยาวเท่ากับ สี่เซนติเมตร เจ็ดมิลลิเมตรจ้ะ
เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันนะคะ ยางลบยาว สามเซนติเมตร พอดีหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ
ยางลบยาว สี่เซนติเมตร พอดีหรือเปล่าคะ
สามเซนติเมตรและสี่เซนติเมตรค่ะคุณครู
แล้วยางลบยาวเกิน สามเซนติเมตร ไปกี่ช่องคะ
ห้าช่องค่ะ
ถูกต้องค่ะเพลิน ดังนั้นยางลบก้อนนี้จึงมีความยาวเท่ากับ สามเซนติเมตร ห้ามิลลิเมตรค่ะ
จำนวนช่องสิบช่องระหว่างสี่เซนติเมตรและห้าเซนติเมตร นี่คืออะไรเหรอคะพลอย
อ๋อ นั่นคือช่องมิลลิเมตรจ้ะ หนึ่งเซนติเมตรจะมีทั้งหมดสิบมิลลิเมตรจ้ะ
มิลลิเมตรคือหน่วยการวัดความยาวอีกหน่วยหนึ่งใช่หรือเปล่าจ๊ะ
ใช่แล้วจ้ะเพลิน มิลลิเมตรเป็นหน่วยการวัดความยาวที่เล็กลงมาจากเซนติเมตร โดยสิบมิลลิเมตรจะมีความยาวเท่ากับหนึ่งเซนติเมตรจ้ะ ส่วนอักษรย่อของมิลลิเมตรนั่นก็คือมอม้ามอม้าจุดนั่นเองจ้ะ
เก่งมากเลยค่ะพลอย การที่เรามีหน่วยความยาวมากมายให้เลือก ตั้งแต่หน่วยเล็กไปจนถึงหน่วยที่ใหญ่กว่า รวมถึงเครื่องมือวัดที่หลากหลายนั้นนะคะ ทำให้การวัดความยาวและความสูงของสิ่งรอบๆตัวเรานั้นทำได้ง่ายมากขึ้น เพราะเครื่องมือวัดความยาวแต่ละประเภทจะถูกออกแบบมาให้มีความเหมาะสมกับการใช้งานที่แตกต่างกัน ความยาวที่มีหน่วยเป็นเมตร ยังทำให้ง่ายสำหรับการบอกความยาวที่มีระยะความยาวมากๆด้วยนะคะ พวกเราลองมาช่วยกันเลือกเครื่องมือวัด หน่วยการวัดให้เหมาะสม และวัดความยาว ความสูง หรือระยะทางเหล่านี้กันดูนะคะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
พวกเราลองมาช่วยกันเลือกเครื่องมือวัด หน่วยการวัดให้เหมาะสม และวัดความยาว ความสูง หรือระยะทางเหล่านี้กันดูนะคะ
เพลินวัดความยาวกันไปถึงไหนแล้วล่ะ
เพลินกำลังสนุกกับการวัดความยาวในหน่วยมิลลิเมตรอยู่เลย หน่วยการวัดเล็กๆทำให้เราสามารถรู้ความยาวของสิ่งเล็กๆอย่างเจ้าแมลงพวกนี้ได้ด้วยนะดีจังเลย
ใช่แล้วล่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เข้าใจเรื่องการวัดความยาวกันแล้วหรือยัง อย่าลืมไปสนุกสนานกับการวัดความยาวกันมากๆนะคะ พลอยและเพลินคงต้องขอตัวไปวัดความยาวของเจ้าแมลงเหล่านี้กันต่อแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
หลังจากที่นักเรียนดูคลิปใช่ไหมคะนักเรียนก็จะเห็นใช่ไหมคะว่าเครื่องมือวัดความยาวก็จะมีง่ายๆก็คืออะไรคะ ไม้บรรทัดสายวัดไม้เมตรแล้วก็ตลับเมตรใช่ไหมคะถ้านักเรียนเลือกได้เหมาะสมนะคะนักเรียนก็จะสามารถวัดความยาวได้ถูกต้องค่ะเดี๋ยวครูก้อยจะขอทดสอบก่อนง่ายๆนะคะว่านักเรียนมีความรู้จากที่คลิปที่ครูก้อยให้ได้หรือเปล่านะคะถ้าเราต้องการวัดความยาวของขนาดหนังสือค่ะนักเรียนจะใช้เครื่องมือใดคะลองคิดในใจนะคะ อ่าก็คือไม้บรรทัดนั่นเองนะคะใช่ค่ะเพราะว่าไม้บรรทัดใช้วัดสิ่งของที่มีขนาดที่ไม่ได้เยอะมากนะคะนี่ค่ะอย่างง่ายๆนะคะนักเรียนสามารถใช้ไม้บรรทัดวัดได้อย่างง่ายๆเลยใช่ไหมคะ อ่าต่อไปนะคะความวัดความยาวของสะพานสะพานมันมีความยาวมากและความกว้างมากใช่ไหมคะดังนั้นเราจะใช้อะไรวัดคะ ตลับเมตรถูกต้องค่ะนักเรียนเคยเห็นนะคะที่ใช้ตลับเมตรจะเป็นอย่างนี้อ่าจะเป็นลักษณะของการที่วัดความยาวที่มี ความยาวที่เยอะ เยอะมากนะคะเป็นกิโลเมตรเราจะใช้ตลับเมตรนะคะ ความสูงของตู้นักเรียนคิดว่าจะใช้อะไรคะความสูงของตู้ ไม้เมตรหรือตลับเมตรถูกต้องค่ะถ้านักเรียนคิดว่าไม้เมตรหรือตลับเมตรน่าถูกต้องนะคะเพราะว่าความสูงของตู้หรือความสูงของ ประตูเนี่ยเราสามารถใช้ตลับเมตรหรือไม้เมตรในการวัดค่ะ ค่ะสำหรับการ อุปกรณ์เครื่องมือในการวัดความยาวครูก้อยคิดว่านักเรียนสามารถนะคะ ทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมในหนังสือนะคะ เดี๋ยวครูก้อยจะชี้แจงแบบฝึกหัดในตอนท้ายให้อีกทีนะคะ ว่าให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการเรื่องวัดความยาวได้ที่ตรงหน้าไหนนะคะ ต่อไปนะคะครูก้อยจะสอนเรื่องเกี่ยวกับหน่วยวัดความยาวหรือว่าการเปรียบเทียบความยาวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูก่อนที่จะถึงครูก้อยจะอธิบายนะคะครูก้อยก็จะมีคลิปสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับหน่วยวัดความยาวและการเปรียบเทียบความยาวให้นักเรียนดูอีกสักนิดค่ะ
ความสัมพันธ์ของหน่วยวัดความยาว
ห้าสิบห้ามิลลิเมตรเป็นกี่เซนติเมตร เอ๊ะเรากำลังจะเรียนเรื่องอะไรกันเหรอคะคุณครู
เด็กๆ คะ เห็นแผ่นป้ายบนกระดานแล้วคงสงสัยสิคะว่า ครูติดแผ่นป้ายเหล่านี้บนกระดานทำไมกัน เด็กๆยังจำกันได้หรือเปล่าคะว่า หน่วยวัดความยาว มิลลิเมตร เซนติเมตร และเมตร มีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรบ้าง
จำได้ค่ะจำได้พลอยท่องจนขึ้นใจเลยค่ะคุณครู สิบมิลลิเมตรเท่ากับหนึ่งเซนติเมตร ส่วนหนึ่งร้อยเซนติเมตรจะเท่ากับหนึ่งเมตรค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะพลอย สิบมิลลิเมตรเท่ากับ หนึ่งเซนติเมตร ร้อยเซนติเมตรเท่ากับ หนึ่งเมตร นี่คือความสัมพันธ์ของหน่วยการวัด และสิ่งนี้ก็จะเป็นตัวไขปริศนาให้กับแผ่นป้ายบนกระดานในวันนี้ล่ะค่ะ ห้าสิบห้ามิลลิเมตรเท่ากับ ห้าเซนติเมตรห้ามิลลิเมตร เด็กๆมีวิธีหาคำตอบอย่างไรคะ ใครช่วยตอบครูทีสิคะ
เพลินทราบค่ะ ก็เพียงแค่เรารู้ความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดมิลลิเมตรกับเซนติเมตร ซึ่ง สิบ มิลลิเมตรเท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตร ห้าสิบห้า มิลลิเมตรเท่ากับ ห้าสิบ บวก ห้า มิลลิเมตร จะเห็นว่า หนึ่ง เซนติเมตรเท่ากับ สิบ มิลลิเมตร ดังนั้น ห้าสิบห้า มิลลิเมตรจึงเท่ากับ ห้า เซนติเมตร ห้า มิลลิเมตร
เพลิน เก่งมากเลยค่ะ เอาล่ะ มาที่ข้อต่อไปกันบ้าง ใครช่วยครูตอบกันได้ไหม ทำไมแปดเมตรหกสิบเซนติเมตร จึงเท่ากับแปดร้อยหกสิบเซนติเมตร
คุณครูครับ พัดขอตอบข้อนี้นะครับ วิธีที่จะแสดงให้เห็นว่ามีความยาวเท่ากัน เราต้องทำให้ตัวเลขทั้งสองชุดอยู่ในหน่วยการวัดความยาวหน่วยเดียวกัน ซึ่งง่ายมากเลยล่ะครับ เพียงแค่เรารู้ความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดความยาวเมตรและเซนติเมตร ซึ่งผมจำได้ขึ้นใจว่าหนึ่งเมตรยาวเท่ากับร้อยเซนติเมตร ถ้าแปดเมตร เราก็นำแปดมาคูณด้วยร้อยจะได้เป็นแปดร้อยเซนติเมตรครับ และเมื่อนำมาบวกกับหกสิบเซนติเมตรที่เหลือ ก็จะได้เป็นความยาวแปดร้อยหกสิบเซนติเมตรครับ เห็นไหมล่ะครับ ว่าเป็นความยาวเดียวกันกับทางขวามือเลยครับ
เมื่อน้องๆได้รู้จักความสัมพันธ์ของหน่วยวัดความยาวกันพอสมควรแล้ว เรามาพักเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ จงจับคู่หน่วยวัดความยาวให้สัมพันธ์กันเล่นเกมสนุกๆกันแล้ว เรามาเรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์ของหน่วยวัดความยาวกันต่อเลยนะครับ
ลูกศิษย์ของคุณครูไพลินนี่เก่งๆกันทุกคนเลยนะคะ ว่าแต่พลอยคนเก่งของครูอยู่ไหน มาช่วยครูไขปริศนาความสัมพันธ์ของหน่วยวัดความยาวในข้อสามหน่อยสิคะ
ได้ค่ะคุณครู ไม่มีปัญหาอยู่แล้วค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร วิธีการคิดก็คือ เทียบจากความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดเซนติเมตรและเมตรค่ะ โดยหนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตร ซึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยบวกยี่สิบเซนติเมตร จะเห็นว่าหนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตร ดังนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรจึงเท่ากับหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรค่ะ เก่งมากเลยจ้ะพลอย รวมถึงทุกๆคนด้วยนะจ๊ะ จากความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดความยาว หากเราต้องการคำตอบที่รวดเร็ว เราสามารถหาความสัมพันธ์โดยใช้วิธีคูณและหารก็ได้ค่ะ เช่น ยี่สิบหก มิลลิเมตร เท่ากับ สอง เซนติเมตร หก มิลลิเมตร เนื่องจาก สิบ มิลลิเมตร เท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตร ดังนั้น ยี่สิบหก มิลลิเมตร จึงเท่ากับ ยี่สิบหก หารด้วย สิบ ได้เป็น สอง เซนติเมตร ซึ่งเศษที่เหลือนั้นแสดงว่าเป็นความยาวที่ไม่ถึงหน่วยเซนติเมตร ดังนั้นเราจึงคงไว้เป็นหน่วยมิลลิเมตรเช่นเดิมค่ะ ดังนั้น ยี่สิบหก มิลลิเมตร จึงเท่ากับ สอง เซนติเมตร หก มิลลิเมตรค่ะ ถ้า เจ็ด เมตร เราก็นำ เจ็ด มาคูณด้วย หนึ่งร้อย จะได้เป็น เจ็ดร้อย เซนติเมตร และเมื่อนำมาบวกกับ สี่สิบ เซนติเมตรที่เหลือ ก็จะได้เป็นความยาว เจ็ดร้อยสี่สิบ เซนติเมตรค่ะ เห็นไหมคะว่าเพียงแค่เราเข้าใจและจดจำความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดความยาวได้ ไม่ว่าโจทย์จะพลิกแพลงมาในแบบไหน เราก็จะหาคำตอบได้ไม่ยากใช่ไหมคะ เด็กๆ ลองแสดงฝีมือให้คุณครูเห็นจากแบบฝึกหัดเหล่านี้กันดูหน่อยนะคะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
น้องๆมาช่วยกันอ่านความยาวสิ่งของต่อไปนี้กันครับ หนึ่ง ดินสอกดยาว หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร คิดเป็นกี่เซนติเมตร กี่มิลลิเมตร สอง ยางลบยาว สาม เซนติเมตร ห้า มิลลิเมตร คิดเป็นกี่มิลลิเมตร สาม สมุดยาว ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร คิดเป็นกี่มิลลิเมตร สี่ เสาธงสูง เก้า เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร คิดเป็นกี่เซนติเมตร ห้า โต๊ะกว้าง สองร้อยสามสิบ เซนติเมตร คิดเป็นกี่เมตร กี่เซนติเมตร
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ มาถึงตอนนี้เพื่อนๆคงเข้าใจเรื่องความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดได้เป็นอย่างดีแล้วล่ะสิ แค่เรารู้ว่า สิบ มิลลิเมตร เท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตร และ หนึ่งร้อย เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่ง เมตร แล้วกลับมาสนุกกับการวัดความยาวกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
หลังจากที่ดูคลิปใช่ไหมคะนักเรียนก็จะเห็นใช่ไหมคะว่าจะมีหน่วยวัดความยาวนะคะแล้วก็การเปรียบเทียบความยาวหน่วยวัดความยาวของที่เราเห็นใช่ไหมคะจะมีอะไรบ้างมิลลิเมตรเซนติเมตรเมตรและก็กิโลเมตรใช่ไหมคะอ่าเรามาดูหน่วย การวัดความยาวการเปรียบเทียบความยาวนะคะหนึ่งเซนติเมตรเท่ากับสิบมิลลิเมตรหนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรใช่ไหมคะหนึ่งกิโลเมตรเท่ากับ หนึ่งพัน เมตรนะคะแต่ก่อนที่จะไปถึงการเปรียบเทียบวัดความยาวครูก้อยจะขอทดลอง เทคนิคนะคะเกี่ยวกับการใช้หน่วยวัดความยาวนะคะเช่นห้องยาวห้านักเรียนจะใส่หน่วยวัดอะไรคะมิลลิเมตรเซนติเมตรเมตรหรือกิโลเมตร เมตร ถูกต้องค่ะท่านนักเรียนคิดว่าเป็นเมตรคือถูกต้องนะคะเพราะว่าความยาวของห้องจะประมาณห้าเมตรนะคะระยะทางระยะทางการใช้ระยะทางจากในคลิปนักเรียนก็จะรู้ว่าการใช้ระยะทางเนี่ยเราจะใช้หน่วยเป็นอะไรนะคะกิโลเมตรถูกต้องค่ะระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียนคือห้ากิโลเมตรค่ะ ต่อไปยางลบยาวแปด แปดอะไรคะ เซนติเมตรถูกต้องค่ะแปดเซนติเมตรนะคะต่อไปกระดาษหนาความหนาของกระดาษนักเรียนคิดออกใช่ไหมคะว่ามันค่อนข้างที่จะเล็กมากดังนั้นความหนาของกระดาษมันจะเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดก็คือหนึ่ง มิลลิเมตรนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงการเปรียบเทียบความยาวใช่ไหมคะการเปรียบเทียบความยาวหนึ่งเซนติเมตรเท่ากับสิบมิลลิเมตรหนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนหนึ่งกิโลเมตรเท่ากับพันเมตรเดี๋ยวครูก้อยจะลองอ่าลองให้นักเรียนเปรียบเทียบง่ายๆนะคะเช่นว่าไม้ท่อนหนึ่งยาวเจ็ดเมตร ไม้ท่อนหนึ่งยาวเจ็ดเมตรนะคะไม้นะคะยาวเจ็ดเมตรจะเป็น กี่เซนติเมตรนักเรียนก็เทียบนะคะหนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อย เจ็ดเมตรก็ต้องเท่ากับเจ็ดร้อยเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ เสาสูงแปดร้อยเก้าสิบเซนติเมตรนะคะเดี๋ยวครูก้อยเขียนโจทย์ก่อนนะคะ เสาสูง แดร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร คิดเป็นกี่เมตร กี่เซน นักเรียนลองคิดในใจนะคะ ลองเปรียบเทียบดูสิคะ ง่ายๆเลยค่ะ เสาสูง แปดร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร คิดเป็นกี่เมตรคะ เรามาดูสิคะ หนึ่ง เมตรเท่ากับ หนึ่งร้อย ดังนั้น แปดร้อย ก็เป็น แปด เมตร เหลืออีกเท่าไหร่คะ เหลืออีก เก้าสิบ เซนติเมตร ง่ายเลยค่ะ เสาสูง แปดร้อยเก้าสิบ ก็เทียบเป็น แปด เมตร เก้าสิบ เซนติเมตรนะคะ อันนี้คือหลักการเทียบง่ายๆเลยนะคะ ที่นักเรียนลองทำดูนะคะ เดี๋ยวครูก้อยจะมีแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนนะคะ หลังจากที่ ครูก้อยอธิบายเสร็จแล้วนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนยังไม่เข้าใจนะคะ ลองอ่านไปดูคลิปที่ครูก้อยให้อีกอีกรอบนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ